แล้วก็มานั่งอยู่บนโต๊ะนี้อีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tractor BOYz นะฮะ วันนี้ก็มานำเสนอสาระดีๆ และความรู้ดีๆ เกี่ยวกับวงการของ รถแทรกเตอร์อีกหนึ่งครั้งนะฮะที่เห็นอยู่นี้ของเล่นลูกกับของเล่นผมรวมๆกัน ตามชื่อหัวข้อคลิปเลยฮะหลายๆคนนะฮะอาจจะเคยได้ยินคำว่าจอห์นเดียร์ขายเมียซื้อน็อต และวันนี้ผมก็จะมา พิสูจน์กันว่านะฮะจอห์นเดียร์ณปัจจุบันนี้จะ ขายเมียซื้อน็อตกันจริงหรือเปล่านะครับก่อนจะเล่าถึงเรื่องราวที่ว่าจอห์นเดียร์ขายเมียซื้อน็อตเนี่ยมันมันมันมีเรื่องราวมากันแบบไหนเนี่ย ผมต้องขออนุญาตนี้ก่อนพอดีว่ามีลูกค้าเขาโทรมาแล้วคุยถึงเรื่องเนี้ยจอห์นเดียร์ขายเมียซื้อน็อตเนี่ยก็เออนู่นนั่นนี่ blah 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 ว่าเขาใช้จอห์นเดียร์มาสอง สาม สี่ สี่คันแล้วก็บอกโอ้บ่นว่าจอห์นเดียร์อะไรแพงมากแต่ก็มีรถจอห์นเดียร์ถึงสี่คัน <laughs> ก็ เออนะมันเป็นอะไรที่ แปลกดีแต่เขาก็ชอบจอห์นเดียร์มันก็เลยมาเป็นหัวข้อหัวข้อนี้ขึ้นมาว่าทำไมจอห์นเดียร์ถึงซื้อขายเมียซื้อน็อตเมื่อรุ่นก่อนๆสมัยก่อนนู้นกันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วของจอห์นเดียร์ที่เข้ามาขายอย่างประเทศไทยเนี่ย ก็มีการนำเข้ารถจอห์นเดียร์รุ่นเก่าๆรุ่นสองศูนย์สี่ศูนย์รุ่นอะไร blah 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 อะไรก็ว่าไปเข้ามาขายทีนี้รถมันเกิดการเสียหรือการพังเกิดขึ้นมันก็ต้องมีต้องซื้ออะไรกันบ้างทีนี้อะไหล่ของจอห์นเดียร์รุ่นพวกนี้รุ่นเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันแพงมากมันแพงจริงๆอันนี้ผมยอมรับเลยว่าจอห์นเดียร์รุ่นเก่าเนี่ย อะไรมันแพงจริงๆแต่คำว่าแพงในที่นี้คือคุณไปซื้อรถรุ่นที่มันผลิตที่ประเทศฝรั่งเศสบ้างเยอรมันบ้างอเมริกาบ้างมันเลยทำให้ตัวอะไหล่เนี่ยต้องนำเข้าจากประเทศเหล่านี้และชิ้นส่วนของเขาคุณภาพสูงมากโดนภาษีนำเข้าอีกจุดหนึ่งโดยที่โดนบริษัทผู้นำเข้าณสมัยก่อนที่คิดราคาของค่าอะไหล่เนี่ยอาจจะสูงไปสมมุติละกันผมจากบริษัทนำเข้าจากประเทศไทยคิดราคาอะไหล่มา หนึ่งพัน บาทบริษัทนำเข้าของประเทศไทยขายอะไหล่กับร้านอะไหล่ประมาณสัก สองพัน บาทร้านอะไหล่โดนมา สองพัน บาทก็ขายกับลูกค้าอีกสักประมาณสัก สามพัน บาทคิดอันนี้คิดเป็นรถตัวเลขกลมๆเฉยๆ จากตัวเลขอะไหล่ที่ควรจะซื้ออยู่ที่ หนึ่งพัน บาทที่นำเข้า เราโดนค่าอะไหล่ประมาณ สามพัน บาท อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือภาษีนำเข้าของอะไหล่ที่แพง ส่วนหนึ่งคือประเทศที่นำเข้าอะไหล่ราคาอะไหล่มันมีคุณภาพสูง ราคามันก็เลยจึงขึ้นด้วยประการฉะนั้นนั่นเองที่ทำให้จอห์นเดียร์ขายเมียซื้อน็อตน็อตตัวหนึ่งของจอห์นเดียร์บางตัวตัวหลายร้อย ชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนเล็กๆนิดเดียวตัวหลายพันอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับลูกหมากลูกหนึ่งชุดลูกหมากแหลกทั้งอันราวหนึ่งเงี้ยครับสองหมื่นสามหมื่นเงี้ยเมื่อก่อนอย่างนั้นจริงๆพอตอนผมขายอะไร ลูกค้ามาที่ร้านถามซื้ออะไรเงี้ยอะไรจอห์นเดียร์ผมบอกลูกค้าทำใจไปเลยพี่แพง เมื่อก่อนจริงๆผมพูดจริงๆว่าเมื่อก่อนผมพูดคำนี้จริงๆว่าเมื่อก่อนลูกค้ามาซื้ออะไรจอห์นเดียร์โอ้ยพี่ โอ้อะไรจอห์นเดียร์เหรอโอ้แพงแน่นอนพี่ทำใจไปเลยผมใช้คำนี้จริงๆเมื่อตอนผมขายอะไรของจอห์นเดียร์แต่ทีนี้นะฮะ เราก็มาพิสูจน์กันดูว่าณปัจจุบันที่เป็นบริษัทจอห์นเดียร์ประเทศไทย นำเข้าอะไรเข้ามาขายณปัจจุบันเลยนะฮะเอาอะไรเข้ามาขายเนี่ยราคาอะไรมันเป็นยังไงกันบ้างเรามาลองพิสูจน์กันดูนะฮะผมจะเริ่มจากชิ้นส่วนที่มันเสียบ่อยมากๆมันเป็นอะไรสิ้นเปลืองดีกว่าเริ่มจากโซ่ข้าง โซ่ข้างก็คือชิ้นนี้นะฮะมันอาจจะอยู่ในถุงอาจจะมองไม่เห็นกันโซ่ข้างนะครับตัวนี้ใช้ตั้งแต่สามสิบหกแรงไปจนถึงเก้าสิบแรงได้ นะฮะก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ที่ร้านผมขายอยู่ที่สี่ร้อย นิดๆราคาอาจจะผันผวนบ้างสี่ร้อยสิบบาทสี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วแต่ช่วงนั้นว่ามันมายังไง แต่ตัวนี้ชิ้นนี้สี่ร้อยสิบบาทณปัจจุบันนี้คือสี่ร้อยสิบบาทนะฮะมันมีบางล็อตที่ผมขายสี่ร้อยห้าสิบด้วยโซ่ข้างสี่ร้อยกว่าบาทมันแทบจะพอๆกันกับโซ่ข้างที่ผลิตในเมืองไทยที่เป็นโซ่ข้างฟอร์ด โซ่ข้างฟอร์ดก็อยู่ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาท ถึงหกร้อยกว่าบาทประมาณนี้แต่นี่ โซ่ข้างแท้นำเข้าของจอห์นเดียร์สี่ร้อยกว่าบาทและอีกอันหนึ่งที่เป็นอะไหล่สิ้นเปลืองของเขานะแขนด้านข้างด้านขวาเนี่ยจะเป็นส่วนที่ปรับได้คือยกตรงนี้ตัวนี้ใช้ตั้งแต่ จอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ไปจนถึงจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี ได้ ชิ้นนี้ที่ร้านผมขายอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับของแท้นะครับ ของแท้ใช้ตั้งแต่สี่สิบแรงจนถึงเจ็ดสิบห้าแรง อันที่จริงมันก็ใช้ยันถึงเก้าสิบแรงแหละแต่ว่าก็แล้วแต่ว่าลูกค้าเขาจะพึงพอใจหรือเปล่าแต่ผมก็เคยขายกับเก้าสิบแรงนะก็ยังใช้ได้จนถึงณปัจจุบันเห็นไหมฮะอะไรจอห์นเดียร์มัน ราคามันลงเยอะเพราะว่ามันตัดตัวกลางที่เป็นบริษัทนำเข้าคือจอห์นเดียร์ประเทศไทยซึ่งตัวผมที่เป็นตัวแทนของบริษัทจอห์นเดียร์ที่เป็น dealer ก็ได้ราคาอะไหล่ที่สั่งนำสั่งเองมาขายกับลูกค้าในราคาที่มันแบบมันถูกลงอ่ะอ่ะอีกอันนึงนี่เลยอันนี้ก็ขายดีครับก้ามปูแขนยกไฮนะฮะชิ้นนี้ของแท้เนี่ย หนึ่งพันสามร้อย บาทมันอาจจะมีผันผวนบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับอาจจะมีภาษงภาษีอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทตัวนี้ชิ้นนี้ก็มี หนึ่งพั พันสามร้อย กว่าๆราคามันผันผวนไปเรื่อยๆอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคนขาย <laughs> ไม่ใช่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะนะฮะเดี๋ยวก็ขายผมจะอัปเดตราคาตลอดถ้าทุกท่านสนใจนะครับอะไรก็ติดต่อได้นะฮะอะไรจอห์นเดียร์ครับติดต่อได้ที่นี่ฮะ ไลน์ โอ เอ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ทิ้งไว้แค่ข้างล่างนี้นะฮะสนใจติดต่ออะไรติดต่อผ่าน ไลน์ โอ เอ ผมจะตอบได้เร็วที่สุดเพราะว่า มันลิงก์มายังเครื่องส่วนตัวของผม นะฮะมันลิงก์มายังเครื่องส่วนตัวของผมและบางทีส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนตอบและนานๆทีที่พนักงานผมจะตอบนะครับชิ้นไหนอีกบ้าง ก็มีชุดกรองพวกนี้ฮะก็ไม่กี่บาทชุดกรองตัวนี้ชุดกรองโซล่าคู่ก็หกร้อยกว่าบาทหกร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยต้นๆนะหกร้อยกลางๆไปปลายๆแล้วแต่ช่วงจังหวะแต่ชิ้นนี้ตัวนี้หกร้อยห้าสิบบาทณปัจจุบันณปัจจุบันนะเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ ชิ้นนี้ก็ ชุดกรองอันนี้ รู้สึกเพิ่งจัดโปรไป หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเป็นชุดกรอง ชุดกรองทั้งชุดเลย ของรุ่น ห้าศูนย์เจ็ดห้า ถึง ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อี ตัวนี้เป็นชุดกรองพร้อมกรองด้วยนะฮะอันนี้เป็นปั๊ม เชื้อเพลิงปั๊มกลมปั๊มกลมนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูปั๊มกลมของห้าศูนย์เจ็ดห้าเครื่องสามศูนย์สองเก้านะครับก็ถ้าใครอยากไป adapt เครื่องสามศูนย์สองเก้าไปใส่ปั๊มกลมอันนี้ก็ สามหมื่น ต้นๆเองนะฮะมันไม่ได้แพงเมื่อก่อนนะโอ้โหราคาดูเดือดมากอร่างฉางเครื่องสามสูบผมบอกไว้เลยเครื่องสามสูบเครื่องสามศูนย์สองเก้าเนี่ยอะไรถูกมากอะไรถูกจริงๆผมบอกเลยและอีกข้อหนึ่งคือจอห์นเดียร์ผมกล้าการันตีได้ว่านะผมกล้าการันตีได้ว่า เครื่องรหัสสามศูนย์สองเก้านะกล้าการันตีแล้วว่าอะไรถูกเป็นเบอร์สองของประเทศเทียบเฉพาะอะไรแท้นะฮะเทียบเฉพาะอะไรแท้เพราะที่ร้านผมขายอะไรและตัวนี้เลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้วางข้างบนไม่ได้ นี่เลย ชุดอินเตอร์นะฮะอันนี้เป็นอินเตอร์นะครับอินเตอร์คูลเลอร์ที่ใส่กับเครื่องรหัสสามศูนย์สองเก้านะครับ บล็อกเอาไปเนี่ย จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี ห้าศูนย์หกห้า อี เนี่ยอยากใส่อินเตอร์เนี่ยเอาตัวนี้ไปใส่เนี่ยมันจะมีตำแหน่งของมันฮะลงล็อกพอดีเป๊ะเลยครับไม่ต้องดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นสำหรับอินเตอร์ตัวนี้ สามพัน เท่าไหร่วะเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้อันนี้ สามพัน นิดๆอ่ะผมจำได้อินเตอร์แท้นะครับของจอห์นเดียร์ก็มีอะไรอีกหลายชิ้นครับก็ลองติดต่อ ไลน์ โอ เอ เข้ามาคุยดูพูดพูดคุยดูหรือสั่งได้ครับมันมีทั้งบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนเงินนะฮะสำหรับ ไลน์ โอ เอ นะครับอีกจุดหนึ่งที่อยากจะบอกนะที่นี้ว่าอะไรจอห์นเดียร์ มันก็ไม่ได้มีถูกเสมอไปมันต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถ้าสมมุติคุณซื้อรถแทรกเตอร์ที่มันเป็น ซิก เอ็ม นะฮะราคารถสองล้านกว่าอย่างเงี้ยมันก็ขยับไปตามแต่ละเลเวลของตัวรถคุณซื้อรถมาสองล้านกว่า หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ็ม ก็ได้ ก้ามปูตัวนี้ก็จะให้ พันสามร้อย มันก็ไม่ใช่ ราคามันก็จะโดดไปที่งานผลิตของประเทศเยอรมัน มันก็จะสูงขึ้นมาอีก step หนึ่งทุกท่านต้องเข้าใจก่อน ข้อแรกคือทุกท่านต้องเข้าใจก่อนว่าเปรียบกับเสมือนการซื้อรถนะฮะ รถยนต์ก็ได้ คุณจะให้อะไหล่ของรถเบนซ์มาเท่าอะไหล่ของรถโตโยต้าคุณจะให้เบนซ์ E-Class มาเท่ากับโตโยต้า อัลติสมันก็ไม่ใช่ คุณจะให้ Porsche อะไร Porsche มาเท่าอะไร รถนิสสันมันก็ไม่ใช่ ทั้งนี้ทั้งนั้นมาขึ้นอยู่กับฐานผลิตของอะไหล่แต่ละที่คุณภาพของอะไหล่แต่ละที่ว่ามันมีประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลแค่ไหน ราคาของอะไหล่มันก็จะขึ้นสูงตามไปเช่นเดียวกัน ดังนั้นอย่างชุดกรองก็ได้ ชุดกรองอากาศของตัว ซิก เอ็ม หกหนึ่งสองห้า มันก็ราคาไม่เท่ากับชุดกรองอากาศของ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี ดี ซึ่งมันราคาไม่กี่ร้อย กับตัวนั้นก็หลักหลายพันอะไรอย่างนี้ครับ มันเป็นส่วนผสมที่เขาเรียกว่าต้องความความเข้าใจจุดนี้ก่อน ถ้าคุณซื้อรถแทรกเตอร์ที่มันเลเวลสูงให้มาเทียบอะไหล่ที่เท่ากับรถเลเวลที่ค่อนข้างต่ำกว่า มันก็ มันก็ไม่ใช่ ผมจึงอยากให้ทุกท่านเข้าใจในมุมว่า ตัวรถ ประสิทธิภาพของรถหรือรุ่นของรถหรือเลเวลของรถเนี่ยมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับมูลค่าของอะไหล่ด้วยเช่นกัน แต่ โดยส่วนใหญ่พื้นฐานของไทยจะใช้รถที่เป็นเครื่องยนต์ สามศูนย์สองเก้า แล้วก็เครื่องยนต์ สี่ศูนย์สี่ห้า ที่เป็น ห้า ซีรีส์ ห้า นั่นเอง ห้าศูนย์เจ็ดหก ห้าศูนย์แปดสอง ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อย่างเงี้ยฮะ ราคาอะไหล่ก็จะ drop ลงมาล่างๆหน่อยเพราะว่าตัวชุดเกียร์เนี่ย มันค่อนข้างที่จะใช้ ได้หลายส่วนกับตัวที่เป็นซีรีส์เครื่อง สามศูนย์สองเก้า นะฮะ ผมจึงกล้าการันตีเดียวว่าอะไหล่ของจอห์นเดียร์ที่มันเป็นเซตใหม่ เซตเนี่ยรุ่นใหม่ๆเนี่ยรุ่นใหม่ๆที่ออกมาขายของจอห์นเดียร์ไทยแลนด์เนี่ยราคาอะไหล่ถูกเป็นเบอร์สองของประเทศผมเทียบเฉพาะอะไหล่แท้นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นราคาอะไหล่คานหน้าอะราคาอะไหล่คานหน้าเนี่ยก็ยังตึงอยู่เป็นสิ่งเดียวที่ยังตึงอยู่ผมผมไม่ปิดเป็นสิ่งเดียวที่ยังตึงอยู่สำหรับราคาอะไหล่คานหน้าของจอห์นเดียร์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอ่า D Series หรือ E Series นะฮะราคาอะไหล่เขาก็ยังที่จะตึงอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีความทนทานแล้วก็เป็นราคาที่สมเหตุสมผลกับ ที่ตั้งไว้นะฮะแต่ถ้าเมื่อเทียบกัน ราคาอะไหล่แท้มันก็แต่รุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นเลยนะที่เป็นคาระบบเปิดผมว่าราคาสูสีกันไม่ได้ไม่ได้ห่างกันมาก ไม่ได้ห่างกันมากกับยี่ห้ออื่นที่เป็นคาระบบเปิดนะแต่ว่านั่นแหละครับเมื่อเทียบกับ แบรนด์ที่เป็นยอดนิยมเขาก็ตึงกันนิดนึงอะไรประมาณนี้จบไปแล้วครับสำหรับคอนเทนต์ ขายเมียซื้อน็อตหวังว่าหลายๆท่านก็อาจจะพอจะได้ความรู้กันไปบ้างนะฮะว่าจอห์นเดียร์ขายเมียซื้อน็อต <laughs> ขายเมียซื้อน็อตนั้นก็คือเป็นรถรุ่นเลเวลที่ high-end ขึ้นไปหน่อยก็จะต้องขายเมียซื้อน็อตหน่อยแต่ผมก็ confirm ว่าคนที่มีประสิทธิภาพที่พอจะซื้อรถ high-end เขาย่อมมีประสิทธิภาพที่จะซื้ออะไหล่ ชิ้นส่วนอะไหล่ของรถ high-end อยู่แล้วนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Tractor BOYz นะครับ อย่าลืมนะฮะ Line โอ เอ at Tractor BOYz เพจ Facebook ไทยไทยแทรกเตอร์ครับ บริษัทไทยไทยแทรกเตอร์ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายจ้ะอีกแล้วเหรอคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ